ค่ะเรามาพบกันที่เก่าเวลาเดิมนะคะ วันนี้แม่ค้ามาจัดชุดสองคูณสองค่ะ ชุดสองคูณสองมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ ชุดสองคูณสองมีตู้ซับเบสสิบห้านิ้วลูกเต๋าสองใบค่ะ ตู้สิบสองนิ้วกลางแหลมนะคะคางหมูนะคะสองใบนะคะ และพิเศษนะคะ วันนี้แม่ค้าเอาใจ คนที่ไม่อยากเล่นแยกชิ้น คนที่ไม่อยากต่อสายยุ่งยาก อยากจะจบในตัวเดียวนะคะ แม่ค้ามาจัดชุดกับ Power Mix ตัวนี้ค่ะ Power Mix รุ่นนี้นะคะ ยี่ห้อ เอ วัน ค่ะ รุ่น พี เอ็ม เอ็กซ์ สี่ศูนย์สอง ดี เอส บี นะคะกำลังขับอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ค่ะ มีช่องเสียบไมค์ร้องคาราโอเกะนะคะ สี่ ตัวค่ะ เครื่องนี้นะคะสามารถรองรับ ยู เอส บี เอส ดี card สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะ มี อี คิว ปรับแต่งอิสระนะคะ สิบ ช่องค่ะ มีโปรแกรม เอฟเฟกต์ นะคะ เก้าสิบเก้า โปรแกรมค่ะ ถัดมานะคะเพื่อนๆเราลองมาใช้ ยู เอส บี ค่ะ เสียบตามนี้นะคะเพื่อนๆ ยู เอส บี ให้เพื่อนๆกดปุ่มนี้ลงนะคะ ปุ่มสีแดงนี้นะคะ กดลงค่ะ แล้วก็เร่งเสียงวอลลุ่มตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเสียง ยู เอส บี ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเล่น ยู เอส บี นะคะ เรามีสายนะคะ สายสเตอร์นะคะ สามจุดห้า แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เสียบไปที่ลายหนึ่งกับลายสองนะคะ แล้วเพื่อนๆก็เสียบที่ตูดโทรศัพท์นะคะ แล้วก็เพื่อนๆหาเพลงที่เพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมเร่งวอลลุ่มด้านข้างด้วยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาฟังกันเลยนะคะ เราจะเร่งเอ่อลายหนึ่งกับลายสองขึ้นอย่างนี้นะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆเสียงก็จะประมาณนี้นะคะ ถัดมานะคะเพื่อนๆ ถัดมานะคะเรามาดูปุ่ม เรามาดูวอลลุ่มด้านบนสุดนะคะ เป็นวอลลุ่มปรับเสียงความดังเบานะคะ อันที่สองนะคะ เป็นวอลลุ่มปรับเสียงแหลมค่ะ อันที่สามนะคะ เป็นวอลลุ่มปรับเสียงเบสค่ะ แล้วก็วอลลุ่มอันที่สี่นะคะ เป็นวอลลุ่มปรับเอฟเฟกต์ค่ะ ปรับเอฟเฟกต์ของไมค์นะคะ และถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆปรับอันนี้นะคะ เพื่อนๆต้องปรับสองปุ่มนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ค่ะ แล้วถ้าสมมุติเพื่อนๆปรับเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆอ่ะ <coughs> มาดูโปรแกรมอย่างนี้นะคะ ที่เราแจ้งเอาไว้ว่ามี เก้าสิบเก้า โปรแกรม เพื่อนๆเลือกโปรแกรมที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็กดลงแบบนี้นะคะ มันจะล็อกหน้าจออยู่แบบนี้นะคะ เพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆก็สไลด์นะคะ เลื่อนขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะมาเอ่อทดสอบไมค์นะคะเพื่อนๆ ไมค์นี้เราเสียบไว้ที่ช่องสามนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆต้องมาปรับที่ช่องสามนะคะ ปรับที่ช่องสามนะคะ ปรับเอฟเฟกต์ช่องสามนะคะ เดี๋ยวเราลองมาลองฟังเสียงไมค์นะคะ ที่เป็นเอฟเฟกต์นะคะ ฮัลโหล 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 หนึ่ง สอง ฮัลโหล เอาละค่ะเพื่อนๆ ถ้าสมมุติว่าจะเอ่อเป็นเสียงปกตินะคะ ให้เพื่อนๆ เอาคีย์สไลด์นี่ลงเอฟเฟกต์ลงนะคะ ก็จะเป็นเสียงปกติแบบนี้นะคะ ฮัลโหล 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 เอาละค่ะ เสียงก็จะประมาณนี้นะคะ ทั้งชุดนี้นะคะเพื่อนๆ ในราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ขอย้ำนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทมีอะไรบ้าง มีตู้ซับเบส สิบห้า นิ้วนะคะ ลูกเต๋าสองใบ สิบสอง นิ้ว ตู้ สิบสอง นิ้ว กลางแหลมนะคะ คางหมูสองใบ Power Mix สี่ ช่อง หนึ่งตัว และพิเศษสุดนะคะ แม่ค้าจะมีแถมเสาแกนกลางแบบนี้นะคะ สองต้น แล้วก็มีสายสเปคคอนนะคะ หัวท้ายนะคะ แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆไปสี่เส้น ต่อใช้งานได้เลยนะคะ แล้วแม่ค้าเอาใจสายร้องคาราโอเกะนะคะ วันนี้แม่ค้าแถมไม้ตัวนี้ให้หนึ่งตัวนะคะ เป็นไม้สาย เป็นตัวเดียวกับที่แม่ค้าพูดแบบนี้นะคะ ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เอาใจสายร้องคาราโอเกะโดยเฉพาะเลยนะคะ แม่ค้าให้ไปหนึ่งตัว ย้ำนะคะ ทั้งชุดนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือสอบ